มัคนายกวันเพ็ญมาไกล มัคนายกยุพินนามสาม มัคนายกนุเอ็มด้วงคำ มัคนายกวารุณี กันทิยะ มัคนายกศรีธรวงตา มัคนายกลีคำปาแฝง และมัคนายกธรนามสาม ท่านทั้งหลายได้รับการแต่งตั้งเป็นมัคนายกของคริสตจักรทวีพรสังกัดคริสตจักรภาคสิบห้าแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย เป็นเวลา สอง ปี คือ หนึ่ง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบหก จงกระทำทุกอย่างในนามพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยฤทธิเดชของพระองค์ ขอทุกท่านหันหน้าไปทางประชากรนะครับ ขอประชากรทุกขึ้นลุกขึ้นแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับผมขอทุกท่านนั่งลงนะครับ ครับผมนะครับยินดีด้วยกับมัคนายกทุกท่านนะครับ ครับผมนะครับ โอกาสต่อไปพี่น้องครับเราจะแต่งตั้ง พิธี แต่งตั้งคณะธรรมกิจนะครับ ขอเชิญคณะธรรมกิจนะครับผู้